สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้จะมีสวนทุเรียนแปลงสวยนะคะ ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยองมาแนะนำนะคะ
ซ้ายแล้ว
ซ้ายแล้วเข้าไปข้างใน
ซ้ายแล้วก็เข้าไปซอกๆตรงนั้นนะคะ
แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด 27 ไร่นะคะ ต้นทุเรียนอายุ 5-6 ปีสวยมากเลยนะคะ แปลงนี้มีทั้งหมด 380 ต้นนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองล้วนเลย
เดี๋ยวนะ
แปลงนี้เขาเพิ่งเปิดหรือเปล่า
อะไรนะคะ
แปลงนี้เพิ่งเปิดขายหรือเปล่า
เพิ่งเปิด
อืม
ไม่จริงที่จริงขายตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าก็
ปิดไป
เงียบๆไปเงียบๆไปเพราะว่าต้นมันยังตอนต้น
ได้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรง มังคุดกับ
ไหนมีนิดนึงนั่นเหรอ
ลองกองใช่ค่ะนั่นแหละอยู่กระจุกหนึ่งตรงนั้น
อ๋อ
ลองกองตรงนี้เป็นมังคุด แล้วก็ ตรงนั้นเป็นบ่อ
บอกกี่ไร่นะ อ๋อนั่นเหรอบ่อนะ
นู่นนะคะ
อะไรตรงนั้น
นั่นน่ะด้วยยาวๆไปนู่นเลยบ่อตั้งแต่ตรงนู้นยาวไปนู่นแต่บ่อเขาขุดยังลึกไม่เต็มที่นะยังขุดได้อีก เพราะว่าขุดไปแล้วเจอน้ำไงเขาก็เลยหยุด เนี่ยยาวเลย
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
Hey,
สุดขอบตรงไหน บอกพี่
what a way to start the day. Standing on the space, I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be. 'Cause everybody round me's feeling sorry for themselves. So why the hell am I to blame? I never underestimate the impact of the fourth wall breaking down upon my feet. The offering is never bleak. I'm listening in like a kid, just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi.
แปลงนี้นะคะด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้าง 150 เมตรนะคะ การเดินทางก็จากกรุงเทพนะคะมา 170 กิโลเมตร แล้วก็ แยกจากเส้นบ้านบึงแกลงนะคะ เข้ามาเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นชุมชนนะคะ แล้วก็ถนนกว้างมาก มีรถวิ่งผ่านเยอะค่ะ เส้นนี้ สามารถปรับปรุงทำเป็นกิจการอย่างอื่นก็ได้นะคะ ทำโกดังหรือทำล้งทุเรียนก็ได้นะคะ หรือทำเป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ได้ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ 099-110-5495 Anchana ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ